บันทึกรายการค้าวันที่ เก้า มกราคมนะคะ ซื้อเชื่อสินค้าจากบริษัท Market Village จำกัด ได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้เลขที่ สองหนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง สั่งซื้ออ่างเคาน์เตอร์หินสังเคราะห์ แอล จี สองห้าศูนย์เก้าศูนย์ เอส ขาว จำนวน หก ชิ้น ชิ้นละ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ คีย์ข้อมูลโดยไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ หลังจากนั้นกดปุ่ม Workflow ค่ะ เลือก Invoice สินค้า บี อาร์ หรือ บี ไอ นะคะ แล้วก็เลือก หนึ่งจุดสอง ค่ะ ซื้อเชื่อ เลขเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ กดโอเคค่ะ หลังจากนั้นกดปุ่ม เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เลขที่อ้างอิงนะคะ ที่โจทย์ให้มาค่ะ สองหนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง ค่ะ สองหนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง ค่ะ แล้วก็วันที่เอกสารเปลี่ยนเป็นวันที่ ศูนย์เก้าทับศูนย์หนึ่งทับหกศูนย์ นะคะ แล้วก็ผู้ขายรหัสใส่จุดกด Enter ค่ะ Market Village ค่ะ เอส ศูนย์หนึ่ง กดเลือกค่ะ หลังจากนั้นมาที่รายการสินค้านะคะ ใส่จุดกด Enter ที่รหัสสินค้าค่ะ ตอนนี้สั่งซื้ออ่างเคาน์เตอร์หินสังเคราะห์ค่ะ เลือก อี ศูนย์สอง ค่ะ ใส่จำนวนนะคะ ซื้อ หก ชิ้นค่ะ ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ กดโอเคค่ะ หลังจากนั้นบันทึกเสร็จแล้วกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ จะขึ้นหน้านี้นะคะ ตรวจสอบความถูกต้องค่ะ ถ้าถูกต้องกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ไม่พิมพ์นะคะ กดไม่ใช่ค่ะ ก็เสร็จรายการบันเสร็จการบันทึกรายการวันที่ เก้า มกราคมเพียงแค่นี้ค่ะ